กูซื้อทองให้มึง
เอาเยลเอาเยล เออ
คนดีๆเขาจะไม่เนรคุณกันเอง
เอาฝั่งนี้ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
แกะเลยแกะเลย
โอ้ ยมีกล่องด้วยแค่ต้องมี30,000แล้วตัวเนี้ย
3 2 1
สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนนะครับผมมีแอปมาแนะนำนั่นก็คือแอป IQ Option นะครับแอป IQ Option เนี่ยเป็นแอปที่ดีมากๆนะครับในการเริ่มต้นที่จะลงทุนนะครับคือเราสามารถใช้ทั้งแบบ demo ก็คือยังไม่เสียเงินนะครับแล้วก็ใช้เงินจริงได้นะครับก็คือทดลองจนเก่งแล้วก็ใช้เงินจริงค่อยเทรดได้นะครับการฝากถอนง่ายๆมากๆเลยไม่ว่าคุณจะใช้บัตรอะไรใช้ payment ไหนคุณก็ฝากเงินเข้าไปได้นะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมไปทำกำไรกับ IQ Option เลยนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับผมจะบอกให้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่โลกหนักขึ้นอีกแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันคือวันเกิดของพี่ยิ้มมันคือคนหนักโลกนะครับล่าสุดตอนนี้อยู่ป่าสร้างวีรกรรมไว้ด่าพ่อด่าแม่แล้วก็ไปเข้าป่านะครับแหมเขา keep character ลูกทรพีเหลือเกินแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับวันเกิดเขาแล้วผมกับเยลเลยจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์เขาเขาจะมีกางเกงชนิดหนึ่งอยู่เนี่ยที่เขาอยากได้เป็นกางเกงยีนนะราคานี่ประมาณ10,000 20,000เลยเขาจะอยากได้มากเขาอ้อนเมียเขาหลายรอบแล้วเมียบอกยิ้มใส่ก็ไม่สวยหรอก <laughs> ก็เลยอดซื้อนะครับแต่พรุ่งนี้เราจะสานฝันให้เขาเป็นจริงแล้วตอนนี้ผมกำลังสั่งกางเกงอยู่นะครับผมไปหาได้เท่าที่มีนะเป็นตัวราคาประมาณ 18,500 เป็นตัวเรียบๆสวยๆกางเกงยี่ห้อโฮเอ็มนะเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้นะครับกางเกงโฮเอ็มมันจะมี3แถบ3ขีดนะแกเห็นผมใส่แกก็อยากได้บ้างผมกับเยลก็จะซื้อของขวัญชิ้นนี้ไปให้พี่ยิ้มนะครับเดี๋ยวผมสั่งไปที่กรุงเทพบ้านผมวันนี้จะกลับบ้านพอดีนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้แล้วตอนกลางคืนแล้วก็พี่โบเขาฝากซื้อเค้กด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาใส่กางเกงตัวละ 20,000 เนี่ยเขาจะหล่อขนาดไหนนะครับลูกทรพีคุณยิ้มนี่ Tomorrow. โอเคครับตอนนี้อยู่ที่บ้านผมที่กรุงเทพนะครับของขวัญพี่ยิ้มก็มาถึงแล้วนี่หรูหราหมาเห่ามี2กล่องเลยก็คือกางเกงขายาว1ตัวแล้วก็ขาสั้น1ตัวนะครับที่ซื้อ2ตัวก็เพราะว่าเยลบอกว่าวันเกิดเยลมันซื้อทองให้ตั้ง 26,000 เดี๋ยวมันน้อยกว่าไม่ได้ต้องให้มันพอๆกันของขวัญต้องใกล้เคียงกันนะครับเราจะไม่ให้กางเกงธรรมดาอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะสับเปลี่ยนของข้างในให้มันดีใจเล่นแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นให้มันเสียใจอีกทีแล้วเราก็ค่อยให้กางเกงจริงนะเป็นไงให้2ตัวด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเชื่อไหมว่าเราซื้อให้นะครับตัวอยากปริ้นประกาศนียบัตรให้มันด้วยลูกทรพีดีเด่นอะอยากมอบประกาศนียบัตรให้อะนี่คือของขวัญที่ได้ให้ยิ้มนี่ตัวนี้แหละ
ใช่
เกงในเลือสีแดง
ทำไมมันเลอะวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นตัวเก่าเขาอะ
เอาโฮเอ็มออกให้หมดเลย
ใช่เอาโฮเอ็มออกให้หมดนี่รุ่นใหม่ถุงมันจะเป็นลายนี้นี่ขาสั้นเขาเรียกลาย diamond cut ถ้ารุ่นแรกๆมันจะเป็นแค่สีเฉยๆ
อ๋ออันนี้มันมีแบบความ diamond สลับกันเนาะ
นี่จะเป็น diamond ใช่ ไม่เอาแล้วก็ออก
อ่าใช่
เนี่ยเราก็ใส่นี้ไปแทนกางเกงใน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดิมันไม่เหลืออ่ะ
เลอะแล้วเนี่ย
จริงๆอยากเอาขี้ป้าย
โอ้ยบ้าเปิดนี่แค่นี้เปิดมาก็ช็อกแล้วอันนี้มันจะเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าถุงมันยังเป็นอย่างนี้อยู่อันนี้ตัวเดียวกับที่เขามี
ไม่รู้ซื้อมาทำบ้าเหมือนกันเด้เลย
น่าจะรุ่นเดียวกันเนาะ เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็ออกปุ๊บเราใส่เกงในลอสโซ่ไปแทน
ไม่เหลือเลยอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหาเกงในก่อน <laughs> เดี๋ยวน่าเกลียดหาเกงในก่อนแป๊บนึง
มันไม่ค่อยมีหรอก
นี่ดีกว่าเนี่ยมีความเหลืองๆติดขี้ติดขี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอเคโอเค มันเหลืองเหี้ยอะไรวะ
เหมือนขี้อย่างเงี้ยขี้สาดกระจาย
โอเคนี่ของขวัญพี่ยิ้มเปิดมาก็จะเป็นเกงในสองตัว
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเฉลยประกาศนียบัตรอะอยากปริ้นให้อะ
เดี๋ยวปิ้นให้ไงก็เดี๋ยวกลับไปปิ้น
ลูกทรพีดีเด่นประจำปีนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ทรพีเหลือเกินนะ
ใช่อย่าให้กูเหลา
เดี๋ยวต้องไปซื้อเค้กให้พี่ยิ้มอีกใช่ไหม
ใช่
โอเคไป
Tomorrow for sure.
โอเคครับตอนนี้กลับมาบ้านแล้วครับเขายังไม่กลับมาผมก็ได้โอกาสไปปริ้นประกาศนียบัตรนะครับเอาให้ดูประกาศนียบัตรรางวัลลูกทรพีดีเด่นแห่งปี 2021 มอบแก่คุณอภิสิทธิ์จิตเจริญนะครับเดี๋ยวเราก็อันนี้นะครับไปใส่ไว้ในกล่องของขวัญที่เราจะเซอร์ไพรส์ไอ้กางเกงในนั่นแหละใส่ไปให้หมดมีของขวัญให้เซอร์ไพรส์ตกใจหลายอย่างแน่นอนครับรอดูรอชมกันเลยครับ
โอเคไป
มิยูเคยเกิดยังไงมิยู
ไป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 พ่อไป
เกิดแล้วแต่ยังไม่เคยเป่าเลย
อ้าวมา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 
โอเค
มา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 หาย
ไป อ้าวมันหายไปไหนวะ
เอ้ย Happy birthday to you
โอ้ย ยอดเลยคร
Happy birthday แม่
บ วันใครอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
โอ้โห
Happy birthday to you Happy birthday to
โอ้โห
มึงช่วยทำท่าจริงใจหน่อยได้ไหม
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไม่หรอกนะ อ่ะมา นี่ช่องอะไรเนี่ย
Happy
Mr. Oz เหรอ
ไม่ใช่ออส
อ๋อ
birthday to you เออ
เอาเปล่าเร็วเร็ว
เออ
เอา
เอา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 
โอ้ย
อ๋อ
เอาเอา
น้ำลายไม่เอาน้ำลายไม่เอา
เออ เออเอ๊แม่เขาบอกว่าให้มึงรวยร้อยร้อยล้าน
อ๋อนี่อันนี้สำคัญอันนี้
เออ
แม่บอกว่าขอให้ร่ำรวยทอก
สำคัญ อ๋อโอ้โหทอกแดงโคนไง
ใช่ ใช่อวยพรลูกชายน่ะพูดต่อหน้าน่ะ
เออไว้พรหน่อยดิ
พูดไม่ออกอ่ะจุกอ่ะจุก
อ๋ออึ้งอยู่
จุก ลูกเฮียจัง
เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขเยอะๆนะครับ
ไอ้บ้า
ฮะ
แล้วไปให้คนอื่นเราที่ไหนมีความสุขอ่ะ
เออเฮียเอากลับมากูไม่ให้แล้วเอาเป็นว่าขอให้พี่ยิ้มร่ำรวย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 แค่นั้นแหละ
เออ โอเค
แค่นี้ใช่ไหม
พ่อเขาจะนอนแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
อ่ะโปรได้เลย
เฮ้ย
แพงมากตัดเค้กให้พ่อกับแม่ก่อนเดี๋ยวไปเอาจานให้นะ
ขนไม่ครบบางทีอ่ะขับรถช้าแล้วกัน
โอ้เอาไหนอะกูชี้ที่คุยไว้อะที่บอกว่ารองเท้าสีขาว
ฮะ มันต้องรอให้ครบๆเดี๋ยวมันจะได้อวดทีเดียว
แถ บเขียวๆมึงไปสำเพ็งมาชัวร์เลย
ไม่เดี๋ยวมันจะได้อวดทีเดียวรอพี่ชาติก่อนพี่ชาติได้อิจฉาเอ้ยยิ้ม
อะไร มีใช่ไหม
มี
แม่ชื่นใจ
มันจะพลาดได้ไงอ่ะ
แค่นี้ก็อุ่นใจแล้ว
จะพลาดได้ไงวะ
ก็นั่นน่ะดิ
โอ้
กูสาบอกเบอร์รองเท้าไป
เอาไปปีนี้ปีหน้าก็ตายแล้ว
ไปไหนอ่ะรีบไปไหนยัง
ไม่ใช่เดี๋ยวรอพี่ชาก่อนสิ
คุณล่วงหน้าเอานะ
มาควบคุณล่วงหน้ารอพี่ชาก่อน
เหรอใช่เปล่า
รอก่อน
เอาเรื่องขอบคุณแล้วกัน
ดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
43 บาทที่ซื้อมา
เอาเป็นว่าพอดีเป๊ะอันนี้งานอินเดียเปล่า
พ่อน้ำดินสาด
งานร่างทรงอะไรปะเนี่ยจะของขึ้นปะเนี่ย
จะได้รวยควาย
อะไรเข้าสิงมานี่ฟังวันนี้ เป็นวัน
ไอ้เขา
เป็นวันดี
ดีใช่
ขอให้ดี
ครับ
ดีเรื่อยไป
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
สุขภาพแข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไม่มีอุปสรรคสิ่งใดฝังกั้นขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยและก็ร่ำรวย
ให้กูเยอะขนาดนี้เอาที่ไหนมาให้กูเนี่ยพ่อมาพ่อมา
พ่อนั่ง
พ่อกลับเท้าแม่
พ่อยกนิ้วโป้งตีนมาเลียอมเลยลูกอมเลย
ขอเจริญรุ่งเรืองลูก
ครับ
แล้วก็ปากท่านเบาๆหน่อย
นี่
เดียวกูเด้
โอเคครับเพราะว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองกันอยู่แล้ว
ครับอันนี้ก็อายุครบ18 ปี18 ปีบริบูรณ์พอดีเลยนะ
35แล้วใช่ป่ะเนี่ย35ใช่ป่ะ
ลูกแก่แก่รีบแก่ไปไหนไหนเฮีย
เวลาเป็นความสุขของคุณ
มีอะไรมาขัดเท้าหน่อยไหมเดี๋ยวรองเท้าเปื้อน
ผมบอกว่าคาดไม่ถึง
เฮ้ย
เพราะว่าเข็มขัดมันแค่นี้
ไปเข็มขัดสั้น
เดี๋ยวมึงรอดูเลย
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
เฮ้ยช่องเนี้ยเขาทำอะไรทุ่มทุนตลอดนะเว้ย
ช่อง Mr. Oz เนี่ยเขาลงทุน
ใช่
ไม่เคยมาแบบเล็ก
ๆหลัก 5,000 หมื่นบวกทั้งนั้น
ใช่ใช่หลับตามันให้หลับตา
วันนี้นี่กูกิ๊กคอแตกเลยเนี่ย
ถ้าลืมมันไม่ให้นะ
อะไรนะโอ
ไหนลองลืมตามาก่อนสิ
มีเสียงกล่อง
เ
ให้เลือกให้คุณ
โอ้โห
เลือก
เลือกก่อนเอาถุง
เลือกเอาข้างไหน
เลือกก่อนเอาถุงไหน
เหี้ยขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
เปิดตาเลยเปิดตาเลยเหมือนกันเด้เลย
โอ้โหโหแอบยังแค่
เร็วให้เลือกแค่สองถุงนะ
มีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
เอาเหรียญหน่อยเหรียญหน่อยเหรียญหน่อย
เสียงไทายนะ
พี่เจ้าหัวก้อย
มึงลีลาจะไหม
ขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อยหาเหรียญก่อน
มีตัวละ20,000กับตัวละ8,000
หัวก้อยหัวก้อย
ฝั่งไหนหัวฝั่งไหน
ก้อยหัว
ทำไมถึงอยากได้กางเกงนี้
โหเอ็มเหรอโอ้ใส่แล้วมันทรงเอดี
แล้วเมียไม่ซื้อให้
เมียไม่ซื้อให้
เป็นไง
เมียเอาตังค์ไปปลูกหญ้าหมด
ราคามันต่างกัน
คนถือต้องดูเลือกจากคนถือตัวไว้ใจใคร
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวผมเล่นด้อมมา
ไอโอไอโอไอโอตัวเนี้ยโอ
อ่ะทุกคนเลือกโอนะให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยทุกคนช่วยเลือกหน่อย
ชนะแต่เยลอ่ะ
เชื่อไหมสองคนนี้มันก็ไม่รู้เพราะเมื่อกี้มันถือมามันรวมกันมา ใช่
เอาไหน
กูซื้อทองให้มึงคนดีๆเขาจะไม่เนรคุณกันเอง
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
แกะเลย
โอ้ยมีกล่องด้วยแค่แต่ต้องมี30,000ละตัวเนี้ย
สัตว์ต้องมี30,000ละตัวเนี้ย
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
3 2 1
คนดีๆเขาจะไม่เนรคุณกันเอง
สัตว์ต้องมี30,000ละตัวเนี้ย
3 2 1
เฮ้ย
อะไรวะ
อ่านก่อน
อ่านก่อนอ่านก่อน
จระพี
ได้ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
ไอ้เลวมันคืออะไร
แม่งคนมันทรพีอ่ะ
รางวัลลูกทรพี
โคตรชั่วเลยสัตว์
อะไรอ่ะ
แล้วเกงในใช้ยังไงสัตว์โอ้โห
บอกให้เลือกโอเลือกโอ
โคตรเหี้ยเลย
ใบประกาศนียบัตรลูกทรพี2021
ดูเกงในดิ ดูเกงในดิอ่ะ
ยังในเหลืองด้วย
โอ้โหเลวอ่ะไอ้เหี้ย
อย่าไปแกล้งเขา
รอเล่นรอเล่น
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ได้อยู่แล้ว
รอเล่นเมื่อกี้
อันนี้
เมื่อกี้รอทิ้งเมื่อกี้รอทิ้ง
อันนี้รางวัลรองลูกทรพี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้ใครซื้อให้
เหมือนกัน
เฮ้ยซื้อด้วยกันซื้อด้วยกัน
คนละข้าง
เฮ้ยรอเล่นเมื่อกี้รอเล่น
ว่าช่วงเหมือนเดิมเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
อ่าน
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อ่าน
มันบางๆไม่ใช่อ่ะ
ใช่มั้ง
เหี้ยจริง
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน
คิดว่าไม่ดี
เฮ้ยเก็บกล่องขึ้นมาอีกทีก่อน
เก็บกล่องนี้
กล่องเสีย
หลับตาหลับตาหลับตา
เดี๋ยวไปเก็บใส่เดิมไม่ได้นะไม่ใช่ไม่ได้ไว้นี้
มึงมีกี่ตัวเนี่ยโฮเอ็มเนี่ยกูจะได้นับกล่องถูก
เรากางเกงอะไรกูทิ้งนี่แหละ
หลับตายิ้มหลับตาหลับตา
แค่เริ่มต้นยังขนาดนี้แล้วต่อไปมันจะขนาดไหนวะ
วันนี้กูก็ลดพังพอใจแล้วนะเอายัง
อ่ะมา
สอง
เอาขาสั้นมาก่อน
เดี๋ยวแค่ขาสั้น
เฮ้ยหลับตาไว้เนี่ย
หลับตาป่ะ
หลับตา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 
โอ้โห
เฮ้ย
ถามเมียก่อน
เมีย
อันนี้ของปลอม
เฮ้ย
เมียเป็นไง
นี่มันตัวท็อปเลยนี่
เอาดีๆดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูยัง
เปิดลืมตาลืมตา
เย้อะไรเนี่ยของจริงไหมเนี่ย
ของจริง
เฮ้ยใช่เหรอวะเหี้ยดูไงว่าของจริงของปลอมเนี่ย
โอเอ็ม
โอเอ็ม
เย้เด้อโอ้ยหล่อเลยอ่ะ
ลองเลยลองเลย
เอาใส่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 
รุ่น limited ด้วยอ่ะเฮ้ย
ลองเลย
ไอ้ที่น้องอยู่เต็มหมด
ไม่กางเกงมันเปื้อนอ่ะ
ใส่ได้เลยได้ อันนี้32
เฮ้ย
ใส่ได้ไหม
พอดี
คาดเข็มขัดเด็ก
เออเขามีเข็มขัดไว้ให้
พอดี
คาดตึง
ใส่ไม่ได้เสร็จกูนะกูใส่ได้นะ32อ่ะ
มึงไม้สั่นไม่เคยมีกางเกง
ๆเฮ้ยมึงมือสั่นจริง
ยูทูบเบอร์3 ล้าน sub มันไม่เคยมีกางเกงดีๆใส่ เมียตัง
เป็นไงเป็นไง
ดึงขึ้นมาหน่อยโอเครอ
ครับ
ทำเฮียอะไร
หล่อไหม
เฮ้ยได้อยู่
เอาไปตัว
เอาใหม่ตัว
โอ้โหจะดีอะไรขนาดนี้
นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวดูตอนนี้แล้วก็จัดแต่งตัวลุคดีๆให้ด้วยนะ
แจ่ม
หลับตาก่อนหลับตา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 
โอ้ย
แล้วว่าช่องโออ่ะ
โอ้โหไม่ผิดหวังเลยว่ะ
พร้อม
ตัวนี้ไม่ธรรมดา
ยาดานี่ของฝันโอ้ยตัวนี้ที่ฝันใฝ่
แต่ว่าตัวเนี้ยผม
ร้องไห้ร้องไห้เขาดีใจ
โอ้ยร้องไห้
ผมคัดมาให้ เรื่องจริงเหรอเนี่ย
อยากได้
ร้องไห้เนี่ย
อยากได้จัด คลิปนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากพี่แม็กซ์นะครับ
ครับผม
ซื้อเองนะครับ
โดนไปกี่หมื่นครับ
เอาความจริงป่ะ
เหี้ยเป็นแสนเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ถึง
19,000กับอีก9,500เท่าไหร่28,000มา
เหมือนกัน
ตอนแรกจะเอาตัวดาวให้มันไม่มีไซส์
โอ้โหแต่นี้มึงเสือกตัวใหญ่เกินไม่งั้นได้ดาวกระจายไปแล้ว
มาเว้ย
สวยว่ะ
จะหาเมียใหม่แล้ว
เฮ้ยไปเอาแว่นมาแว่น
ขาดอะไร
รองเท้า
ไปหาซื้อเองไป เอาเกงไปหา
ไม่ใช่ตอนแรกอ่ะจะซื้อรองเท้ากุชชี่ให้แต่ว่าทีเนี้ยคุยกับโอแล้วว่ามันแบบไลฟ์สไตล์แบบมึงอ่ะแป๊บเดียวก็เจ๊
เละดำหมด
แป๊บเดียวก็เละใส่กางเกงดีกว่าไหม
รองเท้าใครไปซื้อใส่เองเอาประกาศนียบัตรไปด้วยอ่านให้ฟังดังๆ
รู้อะไร
นี่ครับประกาศนียบัตรลูกรางวัลลูกทรพีดีเด่นแห่งปี 2021 นี่ครับน้องๆดูพี่ยิ้มเป็นตัวอย่างนะครับถ้าน้องทรพีทำตัวเหี้ยๆอย่างนี้น้องๆจะได้ของดีๆแบบนี้ตอบแทน
มึงสอนกันซะเหี้ยเลย โอเคต่อไปนี้กูต้องทรพีมากขึ้น
วันเกิดปีนี้พี่ยิ้มก็ได้ทรพีเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง step
เฮ้ย
ถ้าทรพีมากขึ้นรถเบนซ์อาจจะมาจอด
อย่า
อยากก็นอนแล้ว
อย่า
ต่อไปนี้ก็จะมีชุดหล่อแต่งตัวไม่ต้องง้อเมียด้วย
ขอบคุณพี่แม็กของเอ็มเลยครับที่มีเกงสวยๆมาให้
ถ้าอยากสนใจสปอนเซอร์
เข้าได้เลยฮะ
ใส่ทุกวัน
ทุกคอลเลกชัน
ขอให้มีความสุขครับพี่ยิ้ม
ขอบคุณมากครับ
มีความสุขมากๆมึงมีความสุขมากๆมึงเลิกทรพีได้แล้ว
เดี๋ยวจบคลิปเอาคืน
ตานะน้ำตาติดแล้วนะมึงไปเทียบ DNA มึงก็เจอเป็นของกูนะ
วันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับช่อง SBD นะครับ
ใครอ่ะ
อ้าว
SPD ไม่ใช่ไป SPD เลย โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ